สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับทดสอบเจ้า Max Sky ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น 48 โวลต์ 6,000 วัตต์นะครับลูกค้าส่งมาด้วยอาการโดนฟ้าผ่านะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตัวเนี้ยนะครับน่าจะโชคดี1 ใน 100เลยที่โดนฟ้าผ่าแล้วเสียไม่เยอะนะครับเสียแค่ภาค control นะเสียแค่ภาค control ด้านบนบอร์ด MOSFET power MOSFET ด้านล่างก็ไม่เสียเลยเสียเฉพาะบอร์ดด้านบนนะครับก็ซ่อมบอร์ดด้านบนไปนะครับ นี่ตอนนี้ก็เครื่องทำงานเสร็จสมบูรณ์นะครับทั้งระบบชาร์จ MPPT นะครับแล้วก็ระบบ Inverter ก็ทำงานปกตินะครับ sine wave ออกสวยงามนะตอนนี้ก็กำลัง test load อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่จะเลือกซื้อ Inverter นะครับไม่ใช่จะไปมองว่าอุ้ยเครื่องรุ่นนั้นเสียเครื่องรุ่นนี้เสียส่งมาซ่อมก็แสดงว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่นะเราต้องดูปัจจัยด้วยนะครับปัจจัยต้นปัญหาของมันเนี่ยมันคืออะไรนะครับอย่างกรณีฟ้าผ่าเนี่ยนะครับต่อให้เครื่องละแสนมันก็ไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปมองว่าเครื่องเขาพังแปลว่าเครื่องเขาไม่ดีนะครับอย่าง Max Sky เองนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Max Sky แต่ตัวเนี้ย ผลิตภัณฑ์ออกมาพัฒนาไป บ่อยมากพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนารุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆดีมากสวยงามด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็ไส้ในค่อนข้างที่จะมีคุณภาพในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่น Inverter เนี่ยอีกยี่ห้อหนึ่งที่แนะนำนี่นะครับ Max Sky ก็ค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับที่ใช้ดีในที่นี้ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่พังนะอนาคตหรือว่าใช้งานผิดประเภทหรือว่าเจอเหตุการณ์ฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้มันก็มีโอกาสที่จะเสียจะพังได้เหมือนกันนะครับ Inverter ที่ดีไม่ใช่ Inverter ที่มันจะไม่เสียนะ Inverter ที่ดีก็คือใช้งานได้ยาวๆนะครับใช้งานได้นานๆไม่ต้องไปคิดมากต่อไฟเข้าใช้งานยาวๆได้เลยนะครับแล้วถ้ามันจะเสียเนี่ยก็ถ้าจิ้งจกเข้าฟ้าผ่าอันนั้นน่ะก็ให้เขาเสียไปเถอะนะครับคงไม่มีตัวไหนรอดได้หรอกนะครับแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็ เช่น Apple Green อะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแบรนด์ไทยๆนะ Max Sky นี้ก็แบรนด์ไทย Apple Green ด้วยนะครับก็จะได้เรื่องประกันเข้ามาร่วมด้วยราคาอาจจะสูงกว่าชาวบ้านหน่อยแต่จะได้เรื่องประกันเข้ามานะครับถ้าหลุดจากประกันก็มี2เงื่อนไขที่จะส่งซ่อมก็ส่งซ่อมกับศูนย์ก็ได้หรือส่งมาซ่อมช่างแยกแบบนี้ก็ได้นะครับช่างนอกแบบนี้ก็ได้เนาะโอเคแล้วแต่ทางเลือกเช่นตัวนี้ นะครับน่าจะหมดประกันหรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกันเพราะโดนฟ้าผ่ามาเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับไว้เป็นข้อมูลสำหรับใครที่จะใช้เครื่องรุ่นนี้ที่กำลังมองกำลังเลงอยู่นะครับก็ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกได้นะครับก็ ใช้ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้นะ ก็ถามกันมาบ่อยมากนะครับรุ่นไหนดีก็รุ่นที่เราซื้อได้จ่ายไหวนะครับเพราะว่ามันดีแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเครื่องละพันจะไปสู้เครื่องละแสนมันก็ยากอยู่นะเพราะฉะนั้นคำตอบนี้มันก็แล้วแต่งบนะครับดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นใครจะใช้งานหนักๆเนี่ยโหลดกระชากโหลดทั้งบ้านก็นี่ มองเป็นเครื่องรุ่นหม้อแปลงนะครับเพื่อเป็นเครื่อง switching เนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ใช้โหลดเบาๆแสงสว่างทีวีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นใช้ได้แต่ถ้าใครจะไปดันมีมอเตอร์ปั๊มน้ำปั๊มลมงานช่างอะไรอย่างนี้ก็มองเป็นเครื่องหม้อแปลงจะเหมาะกว่าในมุมมองส่วนตัวนะครับโอเคก็คลิปนี้ไว้เป็นข้อมูลนะครับก็สั้นๆเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ